สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันกับแทรกเตอร์แชมป์รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้า ลองฟังเสียงเขาดูนะคะ กับสินค้าตัวนี้นะคะ เป็นรถแทรกเตอร์แชมป์ขนาด ห้าสิบห้า แรงม้าค่ะ รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้า คันนี้สวยมาก เขาบอกว่าคันนี้สวยจริงๆนะคะ รถคันนี้สีเดิมทั้งคันเลย ใบมีดหน้าลงเร็วขึ้นเร็วทุกระบบ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อพร้อมลุยเลยนะคะ ตัวนี้ยางก็สวยๆทั้งสี่เส้น สีเดิมๆทั้งคัน สำหรับสินค้าคันนี้ของเรา แทรกเตอร์แชมป์รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้า ใบมีดเนี่ยขึ้นเร็วลงเร็วนะคะ ไฮดรอลิกหน้าเนี่ยรวดเร็วค่ะ ทุกระบบสวยสมบูรณ์พร้อมใช้สำหรับสินค้าคันนี้ รถแทรกเตอร์แชมป์ เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้า มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้า อุปกรณ์หลังปิ่นให้เป็นผาน เป็นผาน หก ซี เอ็ม ที ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ต่อรองได้แถมจัดส่งให้ด้วยนะสำหรับสินค้าคันนี้ของเรากับรถแทรกเตอร์แชมป์รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้า ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เป็นเกียร์ shuttle ตัวนี้เกียร์อยู่ออกเกียร์เนี่ยอยู่ตรงคอพวงมาลัย ขับง่ายค่ะ คล่องตัวในการใช้งานพวงมาลัย power ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะขับง่ายคล่องตัวเป็นรถ สิบหก เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังนะคะ เกียร์ shuttle นะคะ ฉะนั้นขับง่ายแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้ยางเนี่ยสวยๆทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ยางเนี่ยสวยมากๆเลย ยางหน้าสวยยางหลังยิ่งแจ่มนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบพร้อมใช้พร้อมลุย ใบมีดด้านหน้าสีเดิมๆนะคะ ตัวนี้รถสวยเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้ทุกระบบ ราคาไม่แพงด้วยนะ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผาหลัง สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ต่อรองได้สำหรับสินค้าคันนี้ของเรากับรถแทรกเตอร์แชมป์รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้า สินค้าเข้าใหม่เลยนะคะ สวยเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้งานทุกระบบ คันนี้เป็นรถแทรกเตอร์สี่สูบนะคะ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้เครื่องยนต์เนี่ยดีมากๆเลย เสียงก็เพราะติดก็ง่ายนะคะ ขับเร็วๆไม่มีหอนเลยนะคะ ตัวนี้สวยเดิมสมบูรณ์เลย สีเดิมทั้งคัน บอดี้งามๆเลยนะคะสำหรับสินค้าคันนี้ เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้า เบาะนั่งนุ่มๆ พวงมาลัย power เกียร์อยู่ตรงคอด้วย ฉะนั้นขับง่าย คล่องตัวในการใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะคะ ขับขี่ง่าย คล่องตัวในการใช้งานสำหรับสินค้าคันนี้ของเรา อุปกรณ์หลังปิ่นให้เป็นผาน หกคูณยี่สิบสี่ ซี เอ็ม ที นะคะ เป็นผานจาก ซี เอ็ม ที ส่วนด้านท้ายก็เดิมๆเลย พี ที โอ พร้อมปั่นนะคะ ปั่นโรตารี่ ปั่นอัดหญ้า อัดฟาง ปั่นตัวตัดหญ้าได้เลย สำหรับสินค้าคันนี้รถแทรกเตอร์แชมป์ เอ็ม เอ็กซ์ หก สองห้าห้า ใบมีดด้านหน้าและผานหลัง สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ราคานี้ต่อรองได้ สนใจสอบถามสั่งซื้อได้ ร้านอยู่กำแพงเพชรเปิดทุกวัน จะโทรมาหรือทักไลน์มาก่อนก็ได้ ปิ่นพร้อมให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ